สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับรายการ Gear weekly อีกเช่นเคยครับ และแน่นอนว่าในครั้งนี้ Gear weekly ก็จะพาทุกท่านไปลัดเลาะและก็เสาะหาเรื่องราวที่น่าสนใจในรั้ววิศวะมอดินแดงอีกเช่นเคยครับ ซึ่งในเทปนี้ Gear weekly ก็จะพาทุกท่านไปพบกับสิ่งประดิษฐ์จากนักศึกษาภาควิชาวิศวกรรมเกษตร บอกได้เลยครับว่าผลงานชิ้นนี้ได้รับรางวัล Popular Vote ระดับประเทศมาแล้ว แต่ก่อนจะไปพบน้องๆกลุ่มนั้น เราไปพบกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรสมโภชสุดาจันทร์ หัวหน้าภาควิชาวิศวกรรมเกษตร ซึ่งท่านจะได้พูดถึงความเป็นมาของการเข้าร่วมประกวดโครงการนักศึกษา ในการประชุมวิชาการระดับประเทศ
ครับ สำหรับการเรียนในหลักสูตรวิกรรมศาสตร์นะครับทุกหลักสูตร ในประเทศไทยของเราเนี่ย นะครับนักศึกษาเริ่มเรียนตั้งแต่ปีหนึ่ง สอง สามและสี่นะครับ ในการเรียนในชั้นปีที่สี่นี่นะ มีวิชาหนึ่งที่เป็นวิชาที่สำคัญมากในการ พัฒนานักศึกษาที่จะสำเร็จการศึกษาไปเพื่อเป็นวิศวกรที่มีคุณภาพในอนาคตเนี่ย ก็คือ วิชา โครงงานนักศึกษา ในทุกหลักสูตรทางด้านวิศวกรรมเนี่ยก็จะมีวิชาโครงงานนักศึกษาหรือวิชาโปรเจกต์นั่นเอง ซึ่งวิชานี้ความสำคัญก็คือว่านักศึกษาได้ นำความรู้ นะตั้งแต่เรียนปีหนึ่งปีสองปีสามและก็ปีสี่นะรวบยอดศาสตร์ของความรู้ทางด้านวิศวะนะครับมาสร้างนวัตกรรมหรือสิ่งประดิษฐ์หรือสร้างผลงานนะนักศึกษานะครับในแต่ละภาควิชาเนี่ย ก็จะเอาผลงานดีๆอย่างนี้นะครับ เข้าร่วมประชุมและประกวดโครงงาน ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ซึ่งจัดทุกปีนะครับของคณะวิศวกรรมศาสตร์จากนั้นเมื่อผลงานนักศึกษาได้ถูก กรรมการพิจารณาได้รับรางวัลไม่ว่าจะเป็นประเภทสิ่งประดิษฐ์ประเภทความคิดสร้างสรรค์หรือประเภทการพัฒนาองค์ความรู้ ก็จะถูกนำไป ประกวดต่อในระดับชาติต่อไปนี่มีมากมายหลายโปรเจกต์เลยที่ถูกนำโดยระบบอย่างนี้นะครับนะครับที่ผ่านมานักศึกษา ประมาณ สิบสาม สิบสี่ สถาบันเนี่ยก็จะเอาผลงานเนี่ยครับ ไปร่วมนำเสนอประชุมวิชาการ และก็ประกวดโครงงานด้วยนะครับ จนถึงปีนี้เนี่ยนะครับปีนี้ปีที่ผ่านมาซึ่งจัดประชุมเมื่อ วันที่แปดกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นการประชุมวิศวกรรมเกษตร โครงงานวิศวกรรมเกษตรแห่งชาติครั้งที่สิบเก้า ซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่ปี ส องพันห้าร้อยสามสิบแปด และก็อย่างต่อเนื่อง เรียกว่าเป็นเป็นเวทีสำหรับการพัฒนานักศึกษาทางด้านวิศวกรรมเกษตร หรือที่เกี่ยวข้องทั้งประเทศเลย ก็เป็นเวทีที่ดีมากสำหรับการพัฒนาความรู้ทางด้านวิศวกรรมเอาไปใช้ทางด้านวิศวกรรมเกษตร เพราะฉะนั้นผลงานตรงนี้ออกมาก็ถือว่าเป็นผลงานที่มีคุณภาพ นะครับ เราก็ในฐานะ ภาควิชาที่ดูแลนักศึกษาทางด้านนี้มานะครับ ก็ถือว่าได้ส่งเสริมกิจกรรมนี้มาโดยตลอด ในขณะเดียวกันคณะวิศวกรรมศาสตร์ของเรานะครับ ก็สนับสนุน นะสนับสนุนอย่างจริงจัง เพราะถือว่าเป็นผลงานที่ ที่ที่ดีและผลงานที่ ทำชื่อเสียงให้คณะให้มหาลัยเราได้นะครับ เช่นอย่างเช่นผลงานปีนี้ก็เราจะได้ดูว่ามีผลงานอะไรบ้างที่รับรางวัลเนาะ
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ ผมก็นายวัฒนาสุขอยู่นะครับ นักศึกษาคณะวิศวกรรมเกษตรชั้นปีที่สี่ มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ
ครับผมนายกลยุทธ์หวังกูลครับนักศึกษาชั้นปีที่สี่ครับภาควิชาวิศวกรรมเกษตรครับมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ครับสำหรับโปรเจกต์นี้ก็เป็นโปรเจกต์ เครื่องเก็บกวาดวัสดุรองนอนสำหรับโรงเรือนไก่เนื้อนะครับ ก็ทำไมถึงสนใจทำนะครับ ก็โปรเจกต์โปรเจกต์นี้ก็เป็นโปรเจกต์ของรุ่นพี่นะครับ ก็ เป็นของคุณธนากรและคุณภูริพัฒน์ไตรรัตน์นะครับ ก็ได้มีโอกาสไป ไปช่วยในส่วนของการทำงานนะครับ ก็เห็นเห็นถึงความสำคัญว่าโปรเจกต์นี้ครับ ก็มีความสำคัญต่อเกษตรกรรายย่อยต่อ ก็เล็งเห็นความสำคัญ ถึงในการทำงานจริงของโปรเจกต์ในครั้งนี้ครับครับผม
ครับสำหรับกระบวนการการทำงานนะครับก็ เราจะเริ่มจากการศึกษา วัสดุรองนอนไก่ครับซึ่งจะมีจะเป็นแกบนะครับผมซึ่งแกบที่เขาใช้ที่เกษตรกรใช้เนี่ยจะใช้หนาประมาณ สี่ถึงห้า เซนนะครับ เราเริ่มจากการหาคุณลักษณะทางกายภาพของวัสดุรองนอนก่อนครับเช่นความชื้นความหนาแน่นมุมเสียดทาน ประมาณนี้ครับเพื่อ เพื่อไปทำการ วิเคราะห์แล้วก็นำไปปรับปรุงเครื่องครับผม ส่วนต่อมานะครับเราก็จะเอาเครื่องต้นแบบเนี่ยที่เป็นของพี่ธนากรและพี่ภูริพัฒน์เนี่ย มาทำการศึกษาโดยการทดสอบ เครื่อง ว่ามีส่วนไหนที่สามารถปรับปรุงและมีปัญหา ครับผม ส่วนส่วนที่สามครับเราจะทำการ เริ่มทำการปรับปรุงในสามส่วนหลักที่เราทำการปรับปรุงนะครับก็คือหนึ่งระบบขับเลี้ยวระบบขับเลี้ยวครับผมสองระบบขับเคลื่อนแล้วก็สามก็คือการหาความสัมพันธ์ของเกียร์ลำเลียงข้างและเกียร์ลำเลียงหน้า ครับผม ต่อมาครับเราก็จะทำการเริ่มทำการ ปรับปรุงระบบส่วนหน้าก่อน แล้วปรับปรุงระบบส่วนหลัง จากนั้นแล้วก็ทำการปรับปรุงเกียร์ลำเลียง โดยการสร้างชุดทดสอบขึ้นมาสองชุดทดสอบครับโดยมี ชุดทดสอบของเกลียวลำเลียงหน้าและเกลียวลำเลียงข้างครับผมแล้วนำค่าที่ได้มาหาความสัมพันธ์แล้วก็หาค่าที่เหมาะสม จากนั้นก็นำส่วนที่ปรับปรุงทั้งหลายเนี่ยไปประกอบเข้าเครื่องคืนครับผมแล้วก็ทำการทดสอบโดยรวมสำหรับเครื่องที่ปรับปรุงเรียบร้อยแล้วและปรับปรุงค่าที่เหมาะสมแล้ว ครับผม
ครับสำหรับในส่วนของประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นจาก โครงงานที่เราได้ทำครั้งนี้ครับโครงงานที่เราเราได้ทำครั้งนี้ก็เราจะมุ่งเน้นไปในในในส่วนของเกษตรกรรายย่อยที่ใช้ในการเลี้ยงไก่โรงเรือนพื้นปูนนะครับ ก็เราจะเป็นประโยชน์ เจาะจงไปในส่วนของจุดนี้นะครับก็คือ เวลาเราทำการเก็บในส่วนนี้ยังไม่มีครับทุกวันนี้เขาจะใช้แรงงานคนอยู่ แรงงานแรงงานคนในการเก็บจะใช้เวลานานนะครับ ในการเลี้ยงไก่จะต้องมีการพักโรงเรือนการทำความสะอาดซึ่งจะเสียเวลาแต่ถ้าเราลดเวลาส่วนนี้ได้จะทำให้เราสามารถ ลดระยะเวลาเพิ่มระยะเวลาในการเลี้ยงรุ่นต่อไปก็ทำให้สามารถเพิ่มจำนวนในการเลี้ยงไก่แต่ละรอบได้ครับ ก็เป็นประโยชน์ในส่วนของเกษตรกรรายย่อยที่เลี้ยงไก่เนื้อครับผม สำหรับ ต่อไปเราก็จะมาแนะนำการทำงานของเครื่องเก็บวัสดุรองนอนไก่เนื้อครับ ก็ เริ่มจากนะครับ ในส่วนนี้ครับก็จะเป็นต้นกำลังที่ใช้ในการขับเคลื่อนของตัวเครื่องทั้งหมดนะครับก็จะส่งกำลังผ่านสายพานและพุเล่นะครับก็ส่งมายังแปรงปัดทำความสะอาดนะครับในส่วนนี้คือจะปัดวัสดุรองนอนขึ้นมาครับ ก็ปัดขึ้นมาชนกับเนี่ยก็คือกระบะรองรับนะครับกระบะรองรับก็จะเป็นว่าป้องกันไม่ให้วัสดุรองนอนกระเด็นออกครับให้มันไหลลงเกลียวลำเลียงหน้าครับก็คือส่วนนี้นะครับเกลียวลำเลียงหน้า พอเกลียวลำเลียงหน้ามีวัสดุรองนอนก็จะลำเลียง ก็จะลำเลียงวัสดุรองนอนออกทางด้านข้างนะครับก็ จากด้านข้างก็จะมีเกลียวลำเลียงวัสดุรองนอนขึ้นไปเพื่อบรรจุลงกระสอบนะครับก็เป็นกระบวนการทำงานทั้งหมดของเครื่องนะครับครับผมครับ
ต่อไปจะเป็นส่วนที่ทำการปรับทำการปรับปรุงนะครับ ส่วนแรกก็คือส่วนหน้าของเครื่องครับ จะเห็นได้ว่า ส่วนส่วนข้างหน้าเดิมเนี่ยมันจะเป็นระบบขับเลี้ยวนะครับผม แล้วก็เป็นมีล้อที่เล็กทำให้บังคับเลี้ยวได้ยากมาก เราก็เลยทำการเปลี่ยนให้มีล้อขนาดใหญ่ แล้วก็ทำการ ใส่เกียร์ทดเข้าไป ให้มันสามารถเดินหน้าได้โดยอัตโนมัติ โดยไม่ต้องใช้แรงงานคนในการผลักให้รถไปด้านหน้านะครับ ซึ่งจะทำให้ลดแรงคนในการใช้ในการขับเคลื่อนเนี่ยได้เยอะมากครับผม แล้วก็ส่วนที่สองครับจะเป็นส่วนของ ด้านหลังครับผม ส่วนด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ยจะเป็นด้านหลังจะเป็นฐานล้อมีขนาดมีหน้ากว้างที่แคบมากครับทำให้เวลาเลี้ยวเนี่ยรถเนี่ยไม่มีสมดุลนะครับทำให้รถเนี่ยจะเอียงแล้วก็จะ ทำให้แปรงปัดเนี่ยไม่อยู่ไม่อยู่ในหน้ากับพื้นนะครับเราจึงทำการขยายส่วนฐานของล้อหลังเนี่ยให้ขยายให้กว้างขึ้นนะครับแล้วก็ทำการใส่ล้อรถเข็นเข้าไปเพื่อให้มันเลี้ยวได้สามร้อยหกสิบองศาครับทำให้ในการเลี้ยวเนี่ยเลี้ยวได้ง่ายขึ้นนะครับ ครับผมส่วนที่สามครับก็เป็นเกลียวลำเลียงนะครับซึ่งเกลียวลำเลียงเนี่ยมีอยู่สอง อ่ามีอยู่สองส่วนก็คือเกลียวลำเลียงหน้าแล้วก็เกลียวลำเลียงข้างนะครับซึ่ง ระบบเดิมเนี่ยเราไม่ได้หาความสัมพันธ์ของเกลียวลำเลียงไว้ทำให้เมื่อเราเคลื่อนที่เคลื่อนในอัตราที่เร็วเนี่ยทำให้วัสดุรองนอนเนี่ยไม่สามารถลำเลียงได้ทันนะครับเราก็เลยทำการหาความสัมพันธ์ของเกลียวลำเลียงครับเพื่อนำมาวิเคราะห์แล้วก็นำมาปรับปรุงค่าให้สามารถลำเลียงวัสดุรองนอนให้ได้หมดนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับก็ทำการปรับปรุงแล้วก็นำมา ตั้งค่า ที่เหมาะสมแล้วก็นำมาประกอบเข้าเครื่องคืนครับส่วนเกลียวข้างนะครับซึ่งเดิมเนี่ยจะมีมุมเอียงจากพื้นระดับเนี่ยห้าสิบองศานะครับตอนนี้เราลดลงมาเหลือสี่สิบองศาครับทำให้ในการลำเลียงเนี่ยสามารถลำเลียงวัสดุรองนอนได้หมดนะครับแล้วก็ง่ายต่อการบรรจุกระสอบครับผม
ไก่เนื้อเป็นนะเป็นสัตว์นะเศรษฐกิจนะสำคัญของประเทศไทยนะครับนะเรามีการเลี้ยงไก่นะคิดเป็นปริมาณน้ำหนักแล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านตันนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราส่งออกนะครับนะเราใช้ภายในประเทศบริโภคกัน แปดสิบนะประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ การเลี้ยงไก่เนื้อนะครับนะฮะในโรงเรือนนะจำเป็นต้องมีวัสดุรองนอนไก่ เพื่อที่จะดูดซับเนี่ยนะฮะความชื้นนะฮะจาก การขับถ่ายของไก่แล้วก็แล้วก็น้ำนะที่เปียกนะภายในโรงเรือนนะครับนะจะสูงนะจากพื้นนะประมาณนะ ห้าถึงสิบ นะเซนนะครับ นะโดยทั่วไปก็จะใช้แกลบนะเป็นเป็นวัสดุ ในการเลี้ยงไก่แต่ละรอบเนี่ยจะใช้เวลาเนี่ยประมาณนะสามสิบวันนะครับนะ นะหลังจากเลี้ยงไก่เสร็จนะจะต้องเอาวัสดุรองนอนนี้ออกนะเพื่อที่จะจะทำความสะอาดโรงเรือนนะครับนะแล้วก็ให้ปลอดจากเชื้อโรคนะซึ่งการเอาวัสดุออกแล้วก็ทิ้งระยะเวลาเนี่ยนะจะใช้นะฮะเวลาเนี่ยนะประมาณนะอ่าเป็นเจ็ดนะถึงสิบสี่วันนะประมาณเกือบสองสัปดาห์นะครับนะซึ่งนะถ้าเราสามารถจะเอาวัสดุรองนอนออกได้เร็วนะครับนะก็จะทำให้มีเวลาที่จะเลี้ยงไก่ได้เพิ่มขึ้นอีกนะฮะโดยที่ลองประมาณดูแล้วเนี่ยสามารถจะเลี้ยงไก่ได้เพิ่มอีกนะ ไม่ต่ำกว่าหนึ่งรอบนะฮะของของของการเลี้ยงนะครับนะถ้าเราสามารถจะจัดการวัสดุรองนอนได้ในการจัดการเนี่ยนะจะต้องที่ในทางปฏิบัติเนี่ยจะใช้คนนะกวาดวัสดุรองนอนมันจะเป็นฝุ่นนะครับนะเป็นฝุ่นนะแล้วก็ชื้นนะฮะหนาจะเอาออกจากโรงเรือนจะใช้เวลานานนะครับนะถ้ามีอุปกรณ์เนี่ยนะสามารถจะช่วยนะครับนะให้กวาดแล้วก็บรรจุถุงได้เลยนะครับนะเพียงแต่ว่า ก็ก็น่าจะช่วยให้คนทำงานได้สะดวกขึ้นแล้วก็แล้วก็เอา วัสดุรองนะเหล่านี้ออกได้เร็วขึ้นอันนี้คือเหตุผลและหลักการที่ทำให้มีการพัฒนาเครื่องนะครับ ตัวเครื่องนะฮะหลักการก็คือใช้เนี่ยเกลียวลำเลียงนะฮะคือปัดนะฮะวัสดุให้มันเข้ามาในร่องของเกลียวเกลียวลำเลียงจะลำเลียงออกนะเพื่อที่จะออกทางด้านข้างแล้วก็มีเกลียวอีกตัวนึงนะเกลียวลำเลียงนะลำเลียงขึ้นข้างบนเพื่อบรรจุถุงอันนี้ก็คือหลักการนะนะกว้างๆทั่วๆไปนะครับนะซึ่งซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับผู้เลี้ยงไก่นะโดยรวมนะนะของทั้งประเทศได้นะครับหากมีการพัฒนาเครื่องมือนี้ได้สำเร็จนะครับในนี้ก็เป็นเป็นหลักการและเหตุผลครับ
เมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทีมงาน Gear weekly ก็ได้ร่วมติดตามคณะเดินทางจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น และบริษัทฮิตาชิประเทศไทยจำกัด มุ่งหน้าสู่อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ เพื่อที่จะมอบหนังสือสู่มือน้องๆ ในโรงเรียนที่ยังขาดแคลน นั่นก็คือโรงเรียนอนุบาลบุ่งคล้า และโรงเรียนบุ่งคล้านคร ซึ่งทางนักเรียนและคณาจารย์จากทั้งสองโรงเรียน ก็ได้ให้การต้อนรับคณะเดินทางอย่างอบอุ่นเลยล่ะครับ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ครับณโอกาสนี้กับผมในนามตัวแทนโรงเรียนบุ่งค้านคร และบุคลากรโรงเรียนบุ่งค้านครทุกท่านนะครับโรงเรียนเรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้รับความอนุเคราะห์จาก ทางคณะท่านได้มอบวัสดุอุปกรณ์ทางการศึกษา ทางโรงเรียนเรา จะพยายามบริหารจัดการภายใต้บุคลากรที่เรามีอยู่จะใช้ประโยชน์ให้ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับสมกับที่ท่านได้ ตั้งใจมามอบให้กับทางโรงเรียน ครับณโอกาสนี้ก็ไม่มีอะไรที่จะ เป็นของฝากนอกจากเชิญชวนคณะ ของพวกเราได้ปรบมือเป็นการขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งครับผม
ยืนยืนงอยฟังริมลำน้ำโขงส่งส่งหัวใจไปถึงสาวลาวจากจากผู้บ่าวฟังไทยคนที่ใจเหน็บหนาวคิดฮอดสาวลาว ใจใจคิดฮอดอยู่บ่เศร้ามันคิดฮอดตั้งแต่เจ้าโอผู้สาวเวียงจันทน์
สวัสดีครับผมนายเผด็จประกายสิทธิ์ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบุงคล้า สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ วันนี้รู้สึกยินดีที่ทางบริษัท ฮิตาชิประเทศไทยจำกัด ได้ นำหนังสือห้องสมุดโรงเรียนมาให้กับโรงเรียนอนุบาลบุงคล้า ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ส่งเสริมและสนับสนุนในการจัดการศึกษา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ห้องสมุดโรงเรียนอนุบาลบุงคล้านั้นเป็นห้องสมุด โรงเรียนขนาดเล็กที่ มีความต้องการหนังสือห้องสมุดอีกมากมาย วันนี้ ก็ถือว่าท่าน ได้ ให้กุศลทางปัญญากับเด็กนักเรียนที่อยู่ห่างไกลในชนบท ได้นำหนังสือที่มีคุณค่า เป็นอย่างสูงนะครับเป็นอย่างสูงและวันนี้ได้มาให้กับทางโรงเรียน ทางโรงเรียนก็จะนำ หนังสือเหล่านี้ ไป ให้กับนักเรียนที่มีความต้องการที่มีความสนใจได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมการได้รับหนังสือวันนี้เราได้รับการประสานจากคุณสุรชัยสุกุลดาว ผ่านทางดรวัชรินทร์ กาสลักนะครับแล้วก็ดรศักดิ์สิทธิ์จันไทยจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้นำหนังสือมาให้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในโอกาสต่อไปท่านก็คงจะเห็นมองเห็นความสำคัญในการพัฒนาเยาวชนของคนที่ขาดแคลนหนังสือที่ห่างไกลในชนบทแล้วก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งทางโรงเรียนต้องขอกราบขอบคุณไว้ณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับขอบคุณมากครับ
หนาวคิดฮอดสาวลาว ใจใจห้ำหอนอยู่บ่เศร้าอายคิดฮอดตั้งแต่เจ้าฮักสาวเวียงจันทน์ ยืนยืนงอยฟังริมลำน้ำโขงส่งส่งหัวใจไปให้ถึงสาวลาวจากจากผู้บ่าวฟังไทยคนที่ใจเหน็บหนาวคิดฮอดสาวลาว
ก็วันนี้เป็นกิจกรรมในโครงการห้องสมุดของบริษัทฮิตาชินะครับ คือกลุ่มบริษัทฮิตาชิในประเทศไทยก็จะร่วมกัน ลงขัน ออกสนับสนุนเงินทุนให้ นักเรียนเก่าฮิตาชิคือพวกอาจารย์ตามมหาวิทยาลัยนะครับที่ได้รับทุนฮิตาชิไปเรียนต่อปริญญาเอกที่ประเทศญี่ปุ่น ก็ช่วยกัน หาโรงเรียนที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ นำหนังสือมาบริจาคให้โรงเรียนต่างๆ ก็ฮิตาชิได้ทำโครงการนี้มาสิบกว่าปีแล้วนะครับประมาณสองร้อยโรงเรียนนี้น่าจะเป็นโรงเรียนที่สองร้อยสิบแปดหรือสองร้อยสิบเก้านี่แหละครับ ก็ พื้นที่ที่เขาบริจาคก็อยู่ทางภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็ภาคกลางบางส่วนนะครับเราก็พยายามกระจายไปกับโรงเรียนในหลายๆรูปแบบเพื่อดูดูผลที่ได้รับนะครับบางครั้งเราก็ไปโรงเรียนที่ยากจนมากจนไม่มีแม้ทั้งห้องสมุดบางครั้งเราก็ไปโรงเรียนที่มีอยู่แล้วแล้วขาดแคลน ก็เพื่อเพื่อที่จะดูว่าประโยชน์สูงสุดเกิดที่ตรงไหน นะครับคือโรงเรียนที่เราให้นี้ไม่ใช่โรงเรียนที่ยากจนอย่างเดียวแต่ต้องดูว่าครูที่โรงเรียนนั้นมีความรับผิดชอบแล้วก็ดูแล นำสิ่งที่เราให้เนี่ยไปใช้ประโยชน์กับเด็กมากน้อยแค่ไหนอันนั้นเป็นเป้าหมายที่สำคัญกว่าครับ ก็คิดว่า สิ่งที่น้องๆเขาได้รับเนี่ยเป็นโอกาสที่หลายๆแห่ง ไม่ได้ นะครับเมื่อเราได้โอกาสนี้ก็น่าจะใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์เพื่อที่จะได้พัฒนาตัวเองแล้วก็แข่งขันกับ เด็กๆที่อยู่ในเมืองที่เขามีโอกาสมากกว่าเรา เมื่อเราได้โอกาสนี้นะครับก็ขอให้ใช้หนังสือให้เต็มที่ไม่ต้องไม่ต้องเสียดายนะครับฝากถึงอาจารย์ด้วยว่าให้เด็กใช้ให้เต็มที่ครับ
ยืนยืนงอยฟังริมลำน้ำโขงส่งส่งหัวใจไปถึงสาวลาวจากจากผู้บ่าวฟังไทยคนที่ใจเหน็บหนาวคิดฮอดสาวลาว ใจใจคิดฮอด